คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาล
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพพบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณอุดมมีคลองแบ่งคุณอุดเรือน และญาติญาติ ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทานตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติก็แปลว่าให้ธัมมะเป็นทานชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณอุดมมีคลองแบ่งให้คุณอุ่นเรือนและญาติญาติทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจ พร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะสามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัยทั้งหลายทั้งปวง ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของพันจ่าเอกหญิงเบญจพรชัยมาศร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระเจ้าแล้วขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
แต่นี่เราไม่รู้ว่าตัวเราประกอบด้วยขันธ์ห้าก็เรียกเป็นคนเรียกเป็นผู้หญิงเรียกเป็นผู้ชายเรียกเป็นคุณนายเรียกเป็นนายนั่นนายนี่ไป นั่นคือบัญญัติ ระหว่างบัญญัติกับปรมัตถ์เนี่ยพระคุณเจ้าทราบไหมว่าอะไรเกิดก่อน ฮะ บัญญัติเนี่ยมันเกิดทีหลัง ปรมัตถ์เนี่ยมันเกิดก่อน ขันธ์ห้าเนี่ยเกิดก่อน รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยอย่างลงสู่การปฏิสนธิ อยู่ในครรภ์มารดาได้9 เดือน แล้วจึงคลอด คลอดออกมาแล้วจึงมาตั้งชื่อ เห็นไหมครับ ตั้งชื่อนายกนายขอนางกนางขอก็ว่ากันไป จะให้หมอตั้งหรือตั้งกันเองก็แล้วแต่ แต่ให้เข้าใจว่าชื่อต่างๆเนี่ย มันเกิดทีหลัง เกิดทีหลังขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเนี่ยมันเกิดก่อน เกิดตั้งแต่ยังลงสู่การปฏิสนธิอยู่ในครรภ์มารดา ตั้งแต่แรกเริ่มของเป็นกาละลูก มีรูปประกอบด้วย3กลุ่มรูป มีนามเกิดสืบต่อเนื่องกัน อย่างลงสู่การปฏิสนธิ ด้วยอำนาจของกรรมที่เราทำไว้ในอดีตชาติ ด้วยอำนาจของมารดาที่มีบุญรองรับกันได้ ด้วยอำนาจของบิดาซึ่งเป็นตัวพาหะนำ ฐานรองรับการหยั่งลงสู่การปฏิสนธิ ชีวิตเราเนี่ยมีหุ้นอยู่3หุ้น ทราบไหมครับว่าหุ้นของชีวิตของเราคืออะไร ชีวิตเราที่เป็นเราเป็นตัวเราขึ้นมาได้เนี่ยมีหุ้นส่วนอยู่3หุ้นครับ หุ้นส่วนที่1ก็คือบุญกุศลที่เราได้สั่งสมไว้ในอดีต ถ้าเราไม่ได้ทำบุญทำกุศลไว้ในอดีตไม่ได้มาเกิดเป็นคนนะครับ ทำบาปทำอกุศลก็นำไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์นรกไป ทำบุญทำกุศลผลบุญกุศลก็นำเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดา ฉะนั้นหุ้นส่วนของชีวิตเราหุ้นแรกก็คือ บุญกุศล แต่ลำพังบุญกุศลนี่เกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ ต้องอาศัยมีมารดากับบิดา นี่ครับ มารดาเป็นผู้ให้อาศัย บิดาเป็นผู้นำอย่างลงสู่การปฏิสนธิ เชื้อของบิดากับมารดาต้องผสมสมสู่กัน จึงจะเป็นฐานรองรับการหยั่งลงสู่ปฏิสนธิได้ เชื้อของบิดามารดาไม่ได้ตัวเป็นตัวเป็นตนนะครับ แต่เป็นฐานรองรับการลงสู่ปฏิสนธิของกรรมชรูป ของนาม คือปฏิสนธิวิญญาณ นั่นชีวิตเราเนี่ย มีหุ้นส่วนถึง3หุ้น บุญเก่าที่เราทำไว้ประการแรก มารดาประการที่สองบิดาประการที่สาม ทั้งสามหุ้นนี่ต้อง ต้อง ได้เคยสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันมาในอดีตชาติด้วย ดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าศึกษามาก ในวิถีชีวิตของคนเราและสัตว์ทั้งหลาย การเกิดขึ้นการตั้งอยู่และการดับไปของชีวิตแต่ละภพแต่ละชาตินั้นมีเหตุมีปัจจัย ประการแรกนะครับไม่รู้ในทุกข์ ทุกข์คืออะไรเราเรียนแล้ว ทุกข์คือ ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ได้หนึ่งแล้วนะฮะอะไรเป็นทุกข์ คำถาม ทุกข์คือธรรมชาติที่ทนอยู่ไม่ได้ ถามว่าอะไรเป็นทุกข์ ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ไม่ใช่เราทุกข์ครับ เราจริงๆเนี่ยไม่มีหรอก เป็นเพียงสมมุติขึ้นเท่านั้นเอง ไม่เชื่อลองไปอ่านในพระสูตรชื่อว่าอนัตตลักขณสูตรสิครับ ที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงแก่ปัญจวัคคีย์ เราไม่มีตัวเราไม่มีของเราไม่มี ที่ยึดว่าเรามีตัวเรามีของเรามียึดกันด้วยตัณหา ยึดกันด้วยทิฏฐิยึดด้วยมานะ อำนาจของกิเลสสามตัวเนี่ย ตัณหามานะทิฏฐิสามตัวเนี่ย ครอบครองจิตใจของสัตว์ทั้งหลายของมนุษย์ทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย ทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเราเป็นตัวเราเป็นของเรา ถ้าปราศจากตัณหามานะทิฏฐิสามตัวนี้แล้วความรู้สึกเป็นเราตัวเราไม่มีเลย นี่ครับ เพราะฉะนั้นความเป็นเราเนี่ยมีตรงที่มีกิเลส ถ้าหมดจดจากกิเลสแล้วความรู้สึกเป็นเราจะไม่มี นั้นเรายึด ขันธ์ห้าว่าเป็นเราด้วยอำนาจของกิเลสนะฮะ เพราะนั้นถามว่าทุกข์คืออะไรเราได้แล้วนะฮะทุกข์คือสภาพที่ทนอยู่ไม่ได้ อะไรเป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ไม่ใช่เราเป็นทุกข์ ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ รูปก็เป็นทุกข์ เวทนาก็เป็นทุกข์ สัญญาก็เป็นทุกข์สังขารก็เป็นทุกข์วิญญาณก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์อย่างไร สภาพใดเป็นทุกข์สภาพนั้นก็คือตกอยู่ในอำนาจของไตรลักษณ์ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ตลอดเวลา จิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับ รูปเนี่ยที่เห็นเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ดับ ความดับ ความเกิดขึ้นสืบต่อเนื่องกันอย่างรวดเร็วเรามองไม่เห็น เราไปเห็นเอาว่าเหมือนเมื่อ10 ปีก่อน ตัวเล็กๆอยู่เลย พอ10 ปีให้หลังโอ้โหเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว แต่เราไม่รู้ว่ารูปมันเกิดดับสืบต่อเนื่องกัน เลยไปเข้าใจผิดคิดว่า เป็นตัวเป็นตนแท้ที่จริงเปล่าเลยไม่เชื่อลองดูนะฮะเอารูปถ่ายของเราตัวเล็กๆมาดู แล้วมาเทียบกันกับปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเจนว่า ไม่เหมือนกัน ทำไมจึงไม่เหมือนกัน เพราะของเก่าหมดไปของใหม่เข้ามาแทนที่ ของเก่าหมดไปพร้อมกับมีใหม่เข้ามาแทนที่นี่จะไม่รู้เลยว่า มีการเกิดดับสืบต่อเนื่องกัน นี่ครับ ดังนั้นความผันแปรเปลี่ยนแปลงของรูปมีอยู่ตลอดเวลา ภาวะจิตใจเรา จิตใจของคนเรานี่ก็เกิดดับอยู่ตลอดเวลา แต่เรามองไม่เห็นว่าจิตใจเกิดดับได้อย่างไร แต่ลองถามความรู้สึกสิครับ ประเดี๋ยวยิ้ม ยิ้มก็อยู่ไม่ได้นานเดี๋ยวต้องเลิกยิ้ม เป็นหน้าบึ้ง หน้าบึ้งก็อยู่ไม่ได้นาน ประเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเป็น ยิ้ม หรือเป็นความโกรธ หรือเป็นความเฉยๆไอ้ความรู้สึกดีใจเสียใจเศร้าใจดีใจต่างๆเหล่านี้มันเป็นนามธรรมที่เกิดสืบต่อเนื่องกันนั่นเองครับ แต่เราไม่รู้ความเป็นจริงข้อนี้เราก็คิดว่าใจของเราดวงเดียวมันคิดได้หลายอย่าง ไอ้ความรู้สึกนึกคิดนั้นสืบต่อเนื่องกันนะครับไม่ใช่ดวงเดียวกันถ้าเรียนพระอภิธรรมจะทราบทันที ฉะนั้นรูปเป็นทุกข์นามก็เป็นทุกข์ ร่างกายของเรานี่เป็นรูปธรรมจิตใจเป็นนามธรรม ฉะนั้นรูปก็เกิดดับนามก็เกิดดับ ฉะนั้นคำตอบ คำถามที่ว่า ทุกข์คืออะไร อะไรเป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ขันธ์ห้าเป็นทุกข์อย่างไรก็ต้องพิสูจน์กัน ครับพระคุณเจ้าเรื่องราวเหล่านี้ถ้าหากว่าเราไม่มีการพิสูจน์กัน จะผ่านไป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  แต่ถ้าได้พิสูจน์จะรู้ทันทีเลยว่าอ๋อ ทุกอย่างนี่เป็นตรงเช่นเดียวกันกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย พระองค์ทรงตรัสถึงอริยสัจสี่ว่าทุกข์เป็นของมีจริง ถ้าเรียนตามตำรามันก็อยู่แค่นี้นะ อ่านตามตำราประเดี๋ยวก็จบแล้วก็วางตำรา แต่ถ้าเราไม่เอาตำราน้อมเข้ามาสู่ตัวเองนี่ไม่มีโอกาสจะรู้ธัมมะได้เลยครับ รู้ธัมมะตามพยัญชนะ แต่ไม่ได้รู้ธัมมะตามความเป็นจริง แต่ถ้าเราเรียนตามตำราด้วยแล้วก็เอาตำรามาถามตัวเองในความเป็นจริงปุ๊บจะรู้ทันทีเลยนะครับว่า ตำรานั้น ไม่ใช่ตัวธัมมะนะครับ ตัวธัมมะที่แท้จริงนั้นมันอยู่ที่นามกับรูป ความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่ตำรา อยู่ที่นามกับรูป ความสุขก็ไม่ได้อยู่ที่ตำราอยู่ที่นามกับรูป ตำราเป็นภาษาคำพูด เป็นเครื่องหมายแทนคำพูด เท่านั้นเอง ความเป็นจริงมันอยู่ที่ขันธ์ชุดนี้ อยู่ที่นามรูปชุดนี้ ไม่ได้อยู่ที่ตำรา อันนั้นท่านหิ้วตามตำราไปนะหิ้วตำราไปหิ้วตำรามาแต่ตำราก็คือตำรานะตำราไม่ใช่ตัวธัมมะนะครับ ธัมมะที่แท้จริงนั้นอยู่ที่นามกับรูปที่ไหนมีนามที่นั่น มีธัมมะ ที่ไหนมีรูปที่นั่นก็มีธัมมะ ครับ เอาละครับผมจะพยายามสรุปทีละประเด็นประเด็นฮะ เพราะเรื่องของทุกข์นี่ ถ้าจะบรรยายกันโดยละเอียดทั้งหมด แน่นอนครับ7 วันนี้ไม่หมดทุกตัวเดียวนะฮะ ทุกตัวเดียวบรรยาย7 วันไม่หมด แน่นอน และบรรยายกันแบบเจาะลึกถึงสภาพความเป็นจริงด้วย ไม่ต้องเล่านิทานประกอบเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่าทุกข์มันไม่ได้อยู่ที่ตำรา ถ้าเราบรรยายทุกข์ตามตำราเดี๋ยวเดียวมันก็หมดเล่ม แต่ทุกข์มันอยู่ที่ขันธ์ มันอยู่ที่รูปมันอยู่ที่นาม และรูปนามนี่มันเป็นทุกข์แล้วมันไม่ใช่ทุกข์วันเดียว หรือไม่ได้ทุกข์แค่7 วัน มันทุกข์ตลอดทั้งชาติ และการบรรยายเรื่องของทุกข์จึงบอกว่าทั้งชาติก็บรรยายไม่หมด เพราะวันหนึ่งมันก็มีทุกอย่างหนึ่ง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  ผมจึงกล้าพูดได้เลยครับว่าเรื่องทุกข์นี่บรรยายไม่จบ เพราะวันหนึ่งมันมีทุกข์มากมายหลายอย่างเหลือเกิน แต่ขอให้รู้ไว้ว่าทุกข์มันจะมีมากสักเท่าไรก็ตาม มันมาจากขันธ์ ถ้าไม่มีขันธ์จะไม่มีทุกข์ แต่ถ้ายังมีขันธ์อยู่เมื่อไรทุกข์ก็ยังมีอยู่เมื่อนั้น ตราบใดที่เรายังต้องยึดขันธ์ว่าเป็นเราเป็นตัวเราของเราก็ยิ่งมีความทุกข์มากขึ้น ทุกข์มาก มากจนกระทั่งที่สุดที่จะบรรยายได้ แต่ถ้าหากว่าเราเข้าใจความเป็นจริงว่าทุกข์มันอยู่ที่ขันธ์ เวลาทุกข์เกิด เรามีปัญญารู้เท่าทันว่านี่ไม่ใช่เราทุกข์ มันเป็นทุกข์ของขันธ์ เมื่อนั้นแหละครับ ท่านจะลดความทุกข์ อันเนื่องจากการยึดถือไปได้ครึ่งหนึ่ง แต่ถ้าหากว่าไม่รู้ความเป็นจริงตรงนี้นะ ผมยกตัวอย่างนะฮะ อย่างเช่นมีคนมาด่า หรือพระคุณเจ้าอาจจะเดินบิณฑบาตไป ไอ้วัดที่ไม่ค่อยถูกกันหรือคนที่ไม่ค่อยถูกกันหรือคนละศาสนาเหมือนกัน มันเห็นเขามันก็ด่า พระคุณเจ้าจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันด่าเราทำไม เราไม่ได้ทำอะไรให้ ก็จะเกิดความเดือดดาลและโกรธอย่างรุนแรงก็ได้ แต่ถ้าหากว่าพระคุณเจ้ามีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เขาไม่ได้ด่าเรานี่เขาด่าขันธ์ เขาด่าขันธ์เขาไม่ได้ด่าเรา เราก็เดินเราไปเรื่อยๆเรื่องนี้เป็นข้อธรรมที่น่าคิดนะฮะ ตราบใดที่เรายังไม่เข้าใจระหว่างเรากับขันธ์ ก็จะยึดขันธ์ว่าเป็นเรา ที่ไหนมีเราที่นั่นมีทุกข์เท่าไหร่ และถ้าที่ไหนไม่มีเราไม่มีทุกข์เท่าไหร่ลองเทียบดูนะฮะ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่า ทุกข์อันเนื่องจากเราดีมันมีมากเหลือเกิน ถ้าถอดเราออกไปได้แล้วนี่ทุกข์มันเบา สบายไปตั้งเยอะ ใครจะด่าเราก็รู้ว่ามันด่าขันไม่ใช่ด่าเรา ผมเคยพูดที่ตชด576ตอนนั้นเช่าสถานีวิทยุออกอากาศใหม่ๆแล้วก็ ใจมันรักนะฮะไงๆก็ชอบบรรยายธัมมะ และพูดเรื่องเกี่ยวกับคนด่าเรา ว่า ถ้าเขาด่าเราแล้วเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร ผมก็ตั้งคำถามว่าสมมุติว่าเขาด่าเราหน้าหมานี่เราจะทำยังไง ในฐานะที่เราเป็นนักธรรมโมธรรมะธรรมโมเนี่ย เราจะโกรธเขานี่ก็ไม่ใช่นักธัมมะแล้วจะทำยังไงผมก็บอกถ้าเขาด่าเราว่าหน้าหมาจะทำไงผมก็ต้องรีบบอกว่า ถ้าเขาด่าเราอย่างนี้ เราก็ต้องควักกระจกออกมาดู เอามาดูว่าหน้าเรานี่เป็นหมาจริงหรือเปล่า คืออย่าเพิ่งไปโกรธเขา ในฐานะที่อยู่ๆเขาด่าเราเราต้องเป็นคนรอบคอบ ถ้าเขาด่าเราว่าหน้าหมาเราก็ต้องกระจกมาควักกระจกออกมาดูว่าหน้าเราเป็นหมาจริงหรือเปล่า ถ้าปรากฏว่าหน้าเราเป็นหมาจริงๆเราจะทำยังไง เราก็บอกว่า ขอบใจขอบใจที่อุตส่าห์บอก เพราะเขาพูดความเป็นจริง แต่ถ้าปรากฏว่าหน้าเราไม่ได้เป็นหมาอย่างที่เขาว่าซะหน่อยหนึ่งเราก็บอกไอ้คนนี้พูดไม่จริงเชื่อไม่ได้ เราก็ไม่ต้องไปโกรธเขาเหมือนกัน ก็สบายใจไป มีอยู่คนหนึ่งฮะ เป็นคนแก่อายุ80กว่าแล้ว ตอนนั้นผมทำงานที่โรงงานยาสูบ แล้วแกอายุ80กว่านี่แกเดินคล่อง ผมชอบคุยกับคนแก่ ผมก็ถามว่าย่า ทำไงอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงหน้าตายังสดสวย อย่าโกรธสิลูกอย่าหัดเป็นคนโกรธ ค่ะเขาก็บอกว่าเวลาใครมาว่ามาด่าแล้วเนี่ย เราอย่าไปโกรธเขา ผมก็บอกทำไง แกบอกว่าให้ทำเหมือนนั่งกับเราฟังเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่อง นี่ ข้อคิดประการสำคัญเลย เหมือนนั่งเราฟังเขาพูดภาษาอังกฤษเราไม่รู้เรื่องให้ทำความเข้าใจตรงนี้ ผมก็เก็บไว้โอ้นี่มีประโยชน์มากเลย นั่นเราฟังภาษาอังกฤษไม่รู้เรื่องเวลาใครด่ามาเราก็บอกเอ๊ะคนนี้พูดภาษาอังกฤษเราฟังไม่รู้เรื่อง เราก็สบายใจไม่ต้องเป็นทุกข์ใจ นี่ แก้ปัญหาฮะ ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าหากเรามีปัญญารู้นะฮะ ว่าถ้อยคำที่เขาด่าเนี่ย มันไม่ได้เป็นสาระไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวและไม่ได้เป็นความเป็นจริงอะไรเลย อ้าวเมื่อวานนี้ผมขับรถผ่านมา คนที่นั่งด้วยกันเขาบอกว่านี่ดอกอะไร ผมก็บอกดอกทอง อะไรมันก็ต้นทองมันก็ต้องมีดอกทอง แล้วผมก็บอกเนี่ยคนก็เก็บเอาคำว่าดอกทองนี้ไปด่ากันแล้วก็โกรธกันหน้าเขียวหน้าดำซึ่งมันไม่เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ แค่บอกว่าดอกทองตอนนี้เนี่ยโกรธกันแล้ว และต้นทองมันมีมันก็ต้องมีดอกทองแล้วเราพูดแค่ดอกทองหรือบอกคนนั้นว่าเป็นดอกทอง ถ้าจริงๆแล้วมันก็สวยนะดอกทองมันก็สีเหลืองอร่ามนะฮะงดงามไม่ใช่น้อย ไอ้คนที่หน้าเขียวหน้าดำไม่สวยเหมือนดอกทองซะหน่อยนั่นคนดอกทองถ้าใครบอกเราว่าดอกทองเนี่ยเราควรจะยิ้มนะครับเพราะว่ามันสวยนะ หรือว่าจะไปชมผู้หญิงเธอนี่งามเหมือนกับดอกทองเนี่ย มันก็น่าดูอยู่เหมือนกัน แต่เขายอมรับไม่ได้ แต่ผมดูดอกทองที่ใดผมก็ว่ามันก็สวยนะแต่ทำไมผู้หญิงเขารับไม่ได้ก็ไม่รู้นะฮะเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่แปลก นะฮะ บางอย่างเนี่ยลองดูครับมันซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเจ็บอะไรมันก็เจ็บเหลือเกินเจ็บกันมากมายเหลือเกินมันมาจากอะไรครับมาจากความยึดมั่นถือมั่นในทางที่ผิดเข้าใจผิดทั้งนั้นเลยนี่ครับเราได้ประเด็นจับไว้ก่อนนะฮะ อะไรคือทุกข์ทุกข์คืออะไร ได้ฮะ อะไรคือทุกข์ ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ทุกข์ก็คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ลองดูนะครับ กายเราทนอยู่ไม่ได้นั่นคือทุกข์ ใจเราทนไม่ได้ก็เป็นทุกข์ ฮะ แล้วเชื่อไหมว่า ความทุกข์เนี่ย มันไม่ได้อยู่ไกลเลย ซึ่งเราไม่ต้องไปมองไกลหรอก เพียงหายใจเข้าแล้วไม่หายใจออกทุกข์ไหมครับ ทุกข์แต่เราเคยเห็นทุกข์อันเนื่องจากหายใจเข้าหายใจออกไหมครับ ไม่เคยเลยผมเชื่อเลย ไม่เคยเลย กลับมีความสุขอยู่กับหายใจเข้าหายใจออกแต่หารู้ไหมว่าหายใจเข้าหายใจออกเนี่ย มันเนื่องมาจากแก้ทุกข์นะฮะ ทำไมเราต้องหายใจเข้า เพราะมันเป็นทุกข์พอหายใจเข้าแล้วทุกข์มันลดเราก็สบายเห็นไหมครับ พอหายใจเข้าเสร็จสับแล้ว ไม่หายใจออกอะไรเกิดขึ้นครับ ทุกข์ พอทุกข์เกิดเราก็ต้องระบายลมหายใจออกพอหายใจออกปุ๊บทุกข์มันก็ลดเราก็สบาย นั่นแสดงว่า เราหาความสุขอันเนื่องจากทุกข์ลดตลอดเวลานั่นเอง เวลาหิว ต้องกิน พอกินเสร็จสับทุกข์มันก็ลดพอทุกข์ลดเราก็ สบาย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นความสุขความสบายที่เราได้เนี่ยพระคุณเจ้า เราได้มาแล้วอย่าลืมพิจารณาดูว่าได้ความสุขได้ความสบายมาจากอะไร นี่ครับ ความเป็นจริงแล้วความสุขความสบายไม่ได้มีอยู่จริงๆเลยมีอย่างจอมปลอมเท่านั้นเอง เราได้ความสุขอันเนื่องมาจากทุกข์ลดจริงไหม ถ้าทุกข์ไม่ลดเราจะหาความสุขได้ไหม ยกตัวอย่างเนี่ยเรารับประทานอาหารเนี่ย หิว จึงกิน ถ้ากินแล้วมันไม่ยอมหยุดหิวเนี่ยอะไรมันจะเกิดขึ้น แย่เลยครับ แต่เพราะกินแล้วทุกข์มันลดทันทีพอทุกข์ลดทันทีเราจึงรู้ว่าสบาย ความรู้สึกสบายที่เราได้เนี่ยต้องหานะครับว่าได้มาจากอะไร ได้มาจากทุกข์ลดนั่นเองถ้าทุกข์ไม่ลดแล้วเราจะไม่ได้เลย อิริยาบถสี่นั่งนอนยืนเดินก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าพระคุณเจ้านั่งอยู่ ทุกข์เกิดขึ้น แล้วคิดว่าจะต้องยืน เพื่อที่จะได้หายเมื่อย ก็คือให้ทุกข์มาลดเอง แต่ปรากฏว่ายืนแล้วเนี่ยทุกข์มันก็ไม่ลดมันก็อยู่อย่างนั้นอะไรเกิดขึ้นครับ ตายวันตายพรุ่งเลยครับ ชีวิตของคนเรานี่ถ้าทุกข์ไม่ลดเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลานะตายครับอยู่ไม่ได้ ขันธ์ชุดนี้จะรองรับ ความทุกข์ไม่ได้เลย ต้องตาย เพราะฉะนั้นความเป็นอยู่ของสัตว์ทั้งหลายเนี่ย
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้า นำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรสัมมาทิฏฐิถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณอุดมมีคลองแบ่งศรัทธาของคุณอุ่นเรือนและญาติญาติร่วมกันรับผิดเจ้าภาพ ขออนุโมทนาสาธุมาณโอกาสนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพรอุษาถวยทนศรัทธาของคุณมาลัยองคศิลป์ศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดศรัทธาของพันจ่าเอกหญิงเบญจพรชัยมาศร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพก็จะได้อนุโมทนาสาธุกันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนนี้เวลาหมดจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณอุดมมีคลองแบ่งคุณอุ่นเรือนและญาติและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกันสวัสดีครับ
คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญ ชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษาพระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตชีวิตก็มีความหมาย พระศาสดาไม่สอนให้คนงมงาย